ในกรณีที่คุณแม่เนี่ยให้นมลูกอยู่เนี่ยเราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไร ในกรณีที่คุณแม่ไปสัมผัสกับคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ สวัสดีค่ะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะ หมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ วันดีคืนดีเราอาจจะต้องโดนกักตัวโดยสุดวิสัยนะคะ เนื่องจากว่าไปสัมผัสกับคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 มานะคะ ทีนี้ในกรณีที่คุณแม่เนี่ยให้นมลูกอยู่เนี่ยเราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไร ในกรณีที่คุณแม่ไปสัมผัสกับคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะคำแนะนำของ CDC หรือ Center of Disease Control ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาแนะนำว่าคุณสามารถ rooming in หรือว่าอยู่ในห้องเดียวกับลูกได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเว้นระยะห่าง รักษาระยะห่างเกิน 1.8 เมตรนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นที่จะต้องอยู่ใกล้ลูก เช่น จะต้องให้นมลูกนะคะ มันใกล้กว่า 1.8 เมตรนะคะ คุณจะต้องรักษาความสะอาดโดยการล้างมือนะคะ ทุกครั้งนะคะ ล้างด้วยน้ำฟอกสบู่อย่างน้อย 20 วินาทีนะคะ และจะต้องสวมใส่หน้ากากนะคะ อาจจะเป็นหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยก็ได้นะคะ ในขณะที่คุณให้นมหรืออยู่ใกล้ลูกเกินกว่า 1.8 เมตรนะคะ ทีนี้เนี่ยหมอป๊อปคิดว่านะคะ เพื่อความมั่นใจไปกว่านั้นนะคะ ควรที่จะต้องใส่ face shield หรือว่า goggle เป็นแว่นร่วมด้วยไปกับแมส อันนี้ก็จะป้องกันได้ดีที่สุดนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพ้นระยะเวลากักตัว 14 วันแล้ว ผลตรวจครั้งที่ 2 เป็นลบไม่พบเชื้อโควิดแล้วนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่มีอาการใด อันนี้ก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ คุณสามารถให้นมลูกได้นะคะ ถึงแม้ในกรณีร้ายที่สุดที่คุณมีการติดเชื้อก็ตามเนี่ย ยังไม่มีหลักฐานงานวิจัยในปัจจุบันว่ามีการติดเชื้อจากน้ำนมแม่สู่ลูกนะ เพราะฉะนั้นนมแม่เนี่ยสามารถให้ได้นะคะ ในกรณีสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบันนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกอย่างคลี่คลายพ้นระยะเวลากักตัวแล้วนะคะ คุณแม่ก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ก็ต้องเน้นที่การเว้นระยะห่างล้างมือใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็ไม่ไปในที่ชุมชน สำหรับวันนี้หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ